สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DOCTEI Channel นะครับ วันนี้พี่หมออยู่บน รถอีกแล้วกำลังขับรถไปที่โรงพยาบาลนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา8โมง8โมงครึ่งนะครับจะไปที่โรงพยาบาลเพื่อไปเจอกับน้องแป้งนะครับคือเพื่อนของพี่หมอแนะนำมาให้นะครับ ว่าน้องเขากลับมาจากพม่านะครับ เป็นคนไทยนะครับ แต่ว่า ทำธุรกิจอยู่ที่พม่าเนาะเนื่องจากช่วงนี้ก็สถานการณ์ที่พม่าก็อันตรายเนาะน้องเขาก็เลยกลับมาละ เพราะว่าเรื่องของการเมืองแล้วก็เรื่องของโควิดด้วยนะครับหลังจากกลับมาก็กักตัวอยู่ที่โรงแรม 14 วัน แล้วก็ได้ตรวจสวอปจมูกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพราะว่าไม่มีโควิด ทีนี้น้องเขาก็ ต้องการจะเสริมหน้าอกนะครับ ก็ได้มา consult กันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ตรวจโควิดกันไปอีกรอบนะครับ ก็เคลียร์ดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร วันนี้ก็เลยนัดน้องเขามาผ่าตัดที่โรงพยาบาลนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่กรุงเทพมหานครก็ล็อกดาวน์อีกแล้วเนาะวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่ผมผ่าตัดเสร็จแล้วผมก็ได้พักยาวเหมือนกัน ก็รถไม่ติดเลยนะ อย่างที่เห็นว่าถนนโล่งมากนะ โอเค เดี๋ยวไปถึงที่โรงพยาบาลแล้วอัปเดตกับน้องแป้งกันอีกทีหนึ่งว่าถึงโรงพยาบาลหรือยังนะครับ โอเคจอดรถเรียบร้อยแล้วนะครับเช้าวันนี้เราก็จะต้องมาดูก่อนว่าฐานหน้าอกของแป้งเนี่ยกว้างประมาณเท่าไหร่ แล้วก็เนื้อยืดหยุ่นดีไหมสามารถใส่ได้กี่ซีซีแล้วก็จะเลือกว่าจะใช้ซิลิโคนยี่ห้ออะไรนะครับ โดยปกติแล้วหลักการในการประเมินก็คือดูที่ความกว้างของฐานหน้าอก ถ้าฐานกว้างเนื้อยืดได้เยอะก็สามารถใส่ volume ขนาดใหญ่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมานั่งพูดคุยกันว่าชอบแบบไหนแบบไหน match นะครับ แล้วเราก็เลือกใช้ตัวที่ดีๆ ที่เหมาะสมกับร่างกายสรีระของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวไปเจอน้องแป้งกัน น้องแป้งออกมาสวัสดีจ้า มาคนเดียว
มาคนเดียวพี่แจ๊คคงไม่ตื่นแล้วตอนนี้
อ๋อแต่แป้งตื่นแล้ว ปกติบอกว่า
ไม่ไม่ตื่นปกติยังไม่ตื่น
ไม่ตื่น โอเค เดี๋ยวนั่ง consult กันก่อน ครับ โอเคอ่ะเป็นไงบ้างครับหิวข้าวไหม
หิวมากพี่หมอบอกว่าอะไรนะให้งดข้าว
ใช่ใช่แป้งงดข้าวงดน้ำแต่กี่โมง
โอ้ตั้งแต่เที่ยงคืนก่อนนอนใช่
เที่ยงคืน จริงๆแล้วผ่ากันประมาณ 11 โมงเช้าเนาะจริงๆก็งดข้าวงดน้ำประมาณ 6 ชั่วโมงพอแล้วทำไมแป้งถึงอยากเสริมหน้าอกเอ่ย
เคืออยากเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองอะค่ะ แล้วก็แบบไม่อยากใช้ฟองน้ำแล้วตอนเนี้ย
รูปร่างดีก็ได้ความมั่นใจมากขึ้นเนาะมีโอกาสในชีวิตที่ดีขึ้นด้วย
ใช่ ค่ะ อ๋อใช่ไหมขอให้ได้สาธุ แป้งอยากได้แบบเป็นเหมือนคนตัวเล็กแล้วมีหน้าอกนิดหน่อยอะมีหน้าอกอะไรเงี้ยใส่เสื้อผ้าให้แบบสวยมั่นใจ
อืมอืมอืม เออ
ไม่ได้แบบอยากได้แบบแนวแบบพริตตี้ที่แบบขนาดใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค
คืออยากให้ได้เหมาะสมกับไซส์
ได้เพราะว่าเทรนด์ตอนนี้มันก็เปลี่ยนเนาะเมื่อก่อนคนทุกคนนี้แบบผู้หญิงทุกคนมาอยากได้ใหญ่ๆ400 450 500
กลัวมันหนักกลัวแบกไม่กลัว
เออดีแล้วเนาะเพราะตอนนี้แบบเทรนด์มันเปลี่ยนเขาชอบแบบเป็นธรรมชาติเข้ากับสรีระของตัวเองเข้ากับบุคลิกภาพของตัวเองนะ
อืม มี experience เรื่องนี้เลยค่ะคือไม่รู้ว่าแบบขนาดตัวเราคิดว่าเป็นคนตัวเล็กเลยไม่รู้ว่าแบบต้องขนาดไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอครับ อืมอืมอืม อืมอืมโอเค ก็ถ้าเป็นคนตัวเล็กๆประมาณนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมาตรฐานที่ชอบทำกันก็ประมาณไซส์ประมาณ300ซีซีนะครับก็ถ้าเป็นยี่ห้อโมติว่าก็จะประมาณ295ซีซีนะครับก็ที่ดูแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างจะเหมาะกับสรีระของแป้งเนาะเพราะว่าเป็นคนตัวเล็กแล้วก็หน้าอกก็แบบความกว้างของช่วงตัวนะแคบถ้าเราใส่ใหญ่เกินมันจะเกิดปัญหาได้ว่าหนึ่งอาจจะล้นออกข้างหรือมันมาเบียดกันตรงกลางเป็นภาวะที่เรียกว่า
โอเคค่ะ
synmastia หรือว่าหน้าอกแฝดเนาะเกิดซิลิโคนมันเคลื่อนเข้ามาชิดกันตรงกลางทำให้ไม่เห็นร่องอกก็แทนที่จะแต่งตัวโชว์ได้ก็โชว์ไม่ได้เพราะมันไม่มีร่องอกเลยจะดูเป็นแบบเรียกว่ามันเชื่อมกันนะครับอันนี้ก็ต้องมาแก้ไขเพราะฉะนั้นถ้าเลือกใหญ่เกินไปก็ไม่ดีก็ต้องแบบพอดีพอดี
โอเคขอที่แบบ ปลอดภัยแล้วก็มั่นใจ
อ่า โอเคถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาต confirm อีกทีหนึ่งโดยการวัดความกว้างของหน้าอกนะครับแล้วดูว่าเนื้อยืดหยุ่นดีไหมแล้วเราค่อย final กันอีกทีว่าไซส์ที่เหมาะกับเราเนี่ยประมาณกี่ซีซีเนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุด ฐานอกได้ 11.5 เซนเนาะ สองข้างเท่ากันนะครับ โอเค เดี๋ยวจะวาดรูปหน้าอกนะครับ เมื่อกี้พี่หมอวัดความกว้างของหน้าอกน้องแป้งได้ข้างละ 11.5 เซนเนาะก็เป็นคนตัวเล็กช่วงตัวแคบนะครับเพราะฉะนั้นไซส์ที่เลือกใส่เนี่ยไม่ควรจะใหญ่เกิน325 ซีซีนะครับเพราะว่าความกว้างของฐานซิลิโคนมันจะเป็นตัวกำหนดมาด้วยให้มัน match กันกับความกว้างของฐานหน้าอกตามธรรมชาติของเราเนาะเมื่อกี้ของเรา 11.5 เซนนะครับทีนี้แป้งเลือกไซส์ประมาณ300
ใช่ค่ะ
ซีซีใช่ไหมครับทีนี้เราเลือกเป็นตัว
ค่ะ
Motiva เนาะนะครับความกว้างของ Motiva มันจะอยู่ที่ 10.75 เซนสำหรับไซส์295 ซีซีเนาะอันนี้มันก็จะไม่ล้นเกินนะครับต้องเหลือ space เอาไว้นิดนึงเพื่อสร้างให้ร่องอกมันเกิดขึ้นมา
ได้โอเคค่ะงั้นแป้งเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะคะเป็นโมติว่ารุ่นมีชิปตัวนี้แล้วกันเพราะว่าเป็นนวัตกรรมใหม่อย่างที่พี่หมอแนะนำมาเพื่อความปลอดภัยโอเค
เนาะ ได้ครับ ได้ไหนๆทำแล้วเนาะเอาตัวดีๆเลยเนาะ
อันนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ หายใจได้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ นี่คือผลโควิดนะคะผลโควิดออกแล้วค่ะ ไม่ติดโควิดนะคะผ่าตัดได้
เต้น
ตื่นเต้นใช่ตื่นเต้นมาก
แต่ไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าอยู่ในโรงพยาบาลเนาะเป็นการผ่าตัดในห้องผ่าตัดใหญ่เนาะ
ก็ห้องผ่าตัดก็ดูได้มาตรฐาน
เนี่ยมีการดมยาใช้เครื่องดมยานะครับแล้วก็โรงพยาบาลเป็นมาตรฐาน JCI อยู่แล้วเนาะจะได้ไม่ต้องกังวล
เดี๋ยว
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็จะมีการผ่าตัดการเสริมหน้าอกที่ทำที่คลินิกด้วยใช่ไหมครับกับที่โรงพยาบาลด้วยคนเขาก็จะแบบว่าเอ้าไหนนี้ทำที่คลินิกไม่ดีกว่าเหรออะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็อาจจะคิดว่าที่โรงพยาบาลราคาสูงกว่าอะไรประมาณนี้แต่จริงๆถ้าเช็คดูแล้วอ่ะมันไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับแล้วก็ที่คลินิกเนี่ยก็ต้องดูดีๆด้วยว่าใช้เครื่องดมยาไหมใช้วิสัญญีแพทย์ไหมแล้วก็ความสะอาดความปลอดภัยเนาะมันจะมีเรื่องของความมาตรฐานที่จะต้องเช็คดูด้วยนะครับซึ่งของโรงพยาบาลที่เนี่ยก็จะมี JCI นะครับก็เป็นมาตรฐานเดียวกันกับที่อเมริกาสบายใจได้ ฟังแล้วสบายใจขึ้นตอนนี้หรือว่าเครียดกว่าเดิม
<laughs> ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเป็นเรื่องปกติเนาะการผ่าตัดทุกครั้งคนก็จะแบบตื่นเต้นเนาะไม่เคยผ่าตัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่หมอไม่ตื่นเต้นนะสบายใจยัง
พร้อมแล้วค่ะพร้อมที่จะมีนมใหม่แล้ว
เท่าไหร่ครับ
35ครับ
สเปรย์หรือเปล่าเอ่ย เปลี่ยนเป็นสเปรย์นะ นี่ครับ ชิ้นหนึ่งครับ อ่ะหย่อนนะครับ โอเคออก ครับก็ใช้เวลาไม่ถึง1ชั่วโมงเนาะน้องแป้งก็มีหน้าอกขึ้นมาแล้ว เมื่อกี้ยังสลึมสลือยังง่วงๆอยู่เนาะแต่ก็อุตส่าห์ยกนิ้วโป้งให้นะครับก็เดี๋ยวอีกประมาณ 2-3 วันเดี๋ยวแป้งก็จะมาอัปเดตอาการให้นะครับว่าหลังจากทำไปเนี่ยหน้าอกเป็นยังไงบ้างใหญ่ขึ้นสมใจหรือเปล่าเนาะ
สำหรับแป้งนะคะ นี่ก็เป็นวันที่3ของการทำหน้าอกแล้ว แล้วก็สามารถใช้ชีวิตปกติได้แล้ว แล้วตอนนี้คือวันนี้แป้งมีแพลนที่จะออกไปทำธุระข้างนอกค่ะ จะเจ็บแค่ช่วงหลังผ่าตัด คืนหลังผ่าตัด หลังจากวันนั้นก็สามารถใช้ชีวิตลุกนั่งเดินทำนั่นนู่นนี่ได้ปกติค่ะ ทานยาให้ตรงตามที่คุณหมอให้มาค่ะ จะช่วยได้เยอะมาก มั่นใจขึ้นเยอะมากเลยค่ะ รู้งี้ทำตั้งนานแล้วค่ะ หลังจากมีหน้าอกแล้วทำให้ความมั่นใจของแป้งนี่กลับมาแบบ 100% เลย แล้วก็การแต่งตัวมั่นใจมากขึ้น อยากใส่ชุดไหนก็หยิบใส่ได้เลยไม่ต้องกังวลว่าแบบ เอ้าชุดนี้นมหายนมไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ